เบาว่าจะเป็นนุ่มลาวนุ่มไทยก็คุยได้ไดโอ้โหแม่นโอ้บา่าตอนนี้บว่าจะเป็นนุ่มลาวนุ่มไทยทามีคนมกกักกะกะมักเนาะยังเปิดใจอยู่เนาะเจะ้าอาบน้ำเนี่เจ้าหามน้ำเนี่ยกมีอ่ามีอย่างแพ้เนาะแพ้<ๆ>เซนโตพี่น้องอันนี้จะเป็นเงินผู้ใหญ,ญ่จะดีผักมาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก่าเส้นกีบพี่น้องเด้อนี่พี่น้องจักแซ้นนี่น่ะเก่าเส้นเก่าเส้นใบฮันเซฟมีจักใบมีจากใบมีแปดใบไอ้มาเยี่ยมมายาวน้องผมมีอยงหลายเด้อเพราะว่ามามื่อนี้ยังโสดเนาะมีผู้บ่าวพังไทยอยากมาฮาก็มาฮาได้มาถึงเฮือนถึงศาลเลยสมมติว่าคันมีคุณอยากคุยน้องตอนนี้น้องก็สิเอาตอนนี้หรือบ่หรือว่ายังมาอยากเอาผัวตอนนี้นะเอารุ่นเละกันเอยถตกใจเอารุ่นเลก เอาเลย,น,เเลยนี่บันซวนบ๊ายบาย FC แน่ไปกันเด้อจ้า <laughs> เอเเอเคยรอทาสิคามทางทางพุ่นพี่นออ้อกงกะบ่แม่นเรื่องง่ายๆจ้ะก็ได้เดินทางเพื่ออยากได้คดลิปเป็นแรกคลิปเพื่อ FC เดี๋ยวรับชมชเดี๋วยวลงะคลิปให้ชมครับเดี๋วยเวเดี๋ยวจ็ไปคลิปแทนจ้ะ เนี่ตัวสกูนเลยขาในีเวลาซ้อนขึ้นนันจะนักหน่อยนึงาไม่หุนเนาะขอเทขมาเล็กเอยขห้าสิบโอ้ขนห้าสิบทุกคนเลยขจากสิมาเอาขายให้งานขจาค้า ค่ะคือจักพี่น้องสิขามไปพุ่นได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าพนคันช่วงอ่าน้ำลงข้าก็เอาคันสาพันนในรัะพี่น้องสิบพัน่นรัะพี่น้องแต่ช่วงนี้เป็นช่วงอ่าน้ำมันคืนเสร็จน้องมันคืน,ม,น,คนมันใหญ่พี่น้องเข้าก็เอาน้ำมันกับห้าสิบพันกีบพี่น้องเลยครับเอาเวลาสิขาโมูบานตั้งอะไรน้ำทุกคนนี่ละสภาพไม่บอกข้าต้องห้ามรถเอมีพลุนจ้าเพื่อาจั้าเพื่อหลังจากคนขี่รถรถขี่คนอีกบนนี้พี่น้อง <c oughs> เลย อุ้ยพี่น้องเอ้ยลำบากอะ阿里พี่น้องเทวด้ปกติหัวน้ำขึ้นมืออ่านอยู่ดิ๋อถ้าเท่วดาปกติเขาจะเล่นเทื่อตัวนั้นนี่จะพยาหามไปคันเลือกหรือเปล่าไปคันเปล่าโอ้สามขันเลยพี่น้องขึ้นห้องกลางนี่ลีลำบากลำบากเนาะ <c oughs> ลำบากอะไรทุกคนเลยนักยยู่บอขึ้นเบากว่าน้อเฮ้ยเฮือกเลยเฮืออกเลยจัดไปจัดไปบบบนี้กระสีดีคามแล้วพี่น้องเลยคันสาวบ้านบ่ได้ไปเอานีแล้วเอาไปบ่ได้พี่น้อง เฮ้เอาอยู่หันมันนานได้เออเดี๋ยวย่างข้าไปคุ้นเลยเจ้าสำเร็จบัด้เอาทางสบายดีสบายดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องมนีบัมตากาสชิมาเดินทางเขตสวนบทอ่ ชุนเผามังกรโมบานแกงอลองพี่น้องไปสะพานบุญให้พญเจดีจากประเทศไทยพบบ้าบอมตากระซิคามไปทางนั้นกรบโบได้พี่น้องเลยก็เลยไปอาเขตชนบททางชุนเผาตะเอยก็คือโมบานทางไร่นำพี่น้องข้าข้ามเหื่อบักข้าเจ้าข้าเจ้าเอากะกลับไปกับมาหนึ่งเซนกีพี่น้องขันพบไปกรบโบได้พี่น้องเลยก็เลยมื่อนี้กาจัดให้ตามห้องคอพญเจดีจากประเทศไทยบ้อมตาอาไปสะพานบุญแทนพี่น้องจะได้กระไปดึงกันละพี่น้องเมื่อนี้กาสิได้พ่หรือบพี่น้องสาวโทกับสาวหอ่อนควรเลยนี่เอาไปงกัน เพื่อมาเยี่ยมมายามสาวเผามังกรมัเป็นไงทุกคนเลยอันนี้จะเป็นเฮาวคามเฮือบักเกียรติชนเผาต๊อเอยเลยเพราะว่าหมู่บ้านชาวบ้านแก๊งร่องพุ่นละพี่น้องทางนั่นไปโพดายทุกคนเลยนำมันลายแห่งเซเลนองพี่น้องแทนบ่ไปกับโพดายพี่น้องเพราะว่ายานอิดเอฟซีเราบอกผู้ใหญ่เจดีจากพังไถ่บ่เสียบ่มั่นใจบ่ลตาพี่น้องก็เลยบ่ตากโมนี่ก็บทจัดให้ตามควาขอทุกคนบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นอ่า หมู่บ้านตักไรน้ำเดี๋ยพี่น้องคิดนีได้ย้อดยอดทุกคนเลยเอาหลังจากฮอตฟังแล้วทุกคนสาวบ้านกับซิมเมื่อไหลน้ำซู่เหาพี่น้องโซซานขึ้นเจาะเลยทุกคนเลยข้เจาะเวลาเราไปต่างพุ่นขึ้นเจาะต้องหาบหลอดพี่น้องต้องหามขึ้นเหือดเลยได้ยไงกูยูน่ะคือเป็นน้ำนั่นน่ะน้ำยังน้ำน้ำเมาน้ำเมา น้ำมวนกินละมวนตัวน่ะนะสามคันซอนทุกคนเลยการบ้านธรรมดาเลยเพื่อสิดเดินทางพี่น้องสาวบ้านกับสวยเอลีพี่น้องเห็นงานขจรกับโบทิมโบปะทุกคนเลยเห็นบ่ พี่น้องรถบุรพุธเลขกบปะจ้างขนาดบุรพุธอะไรน่กบเกนะบุนนเอาพนบถึงฮะดิฮะบัได้บัได้บัได้ชุกเงา ก่อนสีขาวหมู่บ้านตังอะไรน้ำพี่น้องหาหมู่บ้านนี่กัเป็นหมู่บ้านที่กกมีกกมะพร้าวไล่เลยทุกคนเลยเกักบเจ้าเกษตรผู้กลูกพี่น้องนี่เห็นบอกพี่น้องเวลาข่าวหมู่บ้านนี้พี่น้องเลยมันมีต้นมะพร้าวเลยเคลนี่กัเป็นเคลของสุภาพโดยหมดพี่น้อง นี <łość> ่กับอมตาก็มาเดินทางหอดจุดหมายปลายทางกับเคสซินเบอรดของหมู่บ้านแกงอาลองพี่น้องเอ้วันนี้มาเยี่ยมมายามเสาโทคือเก่าน่ันได้แล้วนี่จะเป็นอีพ่อของสาวโถสวัสดีพ่อเห็นยังเนาะสวัสดีพ่อแซมไอพ่าไพงโอ้สซแอมเพื่อนบ่เ็สแล้วบ่เพื่อนครัวเ็สแล้วเ็สแล้วโอ้แลแล้วเนาะ ແລ້ວຮຽບໂລຍແລ້ວຮຽບໂລຍໃຫຍ່ກວ้າເກົ້າບໍ່ເຮັດຊັບເກົ້າໃຫຍ່ໆໃຫຍ່ອີກເນາະໂອ້ຢູ່ກະສດวກສະບາຍບໍ່ພໍ່นນາະສວງນາພົນມື້ນັ້ນໂອ້ຊິຊາงຍັງອີໂຕນີ້ຊິແອມບໍ່ຊິແອມເอືອນເອີແອືນຫູນມຸ້ທອສະບາດແມ່ມັນລູກຊາແມູ່ເຮືນບູເຮືອນນເນາະຍມີອົາຄືເກົັງຊຄືກົ มืัอน,นี้ค่อยมาหาลูกชายแม่เด้อได้บ่ได้เนาะนี่ทุกคนในจีวนีนี่แม่องสาวโท่ได้อีแม่สาวโท่กับซึตามสิ่มพี่น้องเอาการไม่ยิ้มมายามสาวโท่คือเก่าวันนี้ทุกคนนักขึ้นขึ้นสาวโท่ก่อนพี่น้องอันนี้จะเป็นบันไดได้แบบเครื่องสนขบเจ้าก็ต้องเท็่บันไดแบบนีน้ทุกคนนี่บอกพี่น้องมูเจ้าไปไซส์ผู้หนึ่งนะเมืม่อแล้วไปยังคือบปูยน้ำเจ้า เ่นขอแล้วอ้าวเจ้าเจ้าคือบอกบอกมูอว่าอยู่อยู่ตรงไข่กันเด้อเราไปยากอยู่เราไปยากอยูเรามีผู้เบาแล้วนะฮะอ้าวทักทายสีเนสบายดีกันสบายดีนี่กินข้าวกันยั่งมือนี่นะกินข้าวกับป้ากับป้าได้ปลามาที่ใส่เน้ะพี่สาวมากะเมือปีซอนกับมือโอ้ได้ปลาลายบ่บ่ไดลไล่หมดกินแล้วโอ้อันนี้เฮคุนครัวเจ้าบ่น้อง ป่าเป็นยังคือแอมเฮือนบิดนี่นะบ่มีไม้เหี้ยบ่อ๋อยังบ่ได้เนาะแสดงว่าเวลาอ่ามุงคก็สําเร็จเนาะตนี้ยังบ่ทันได้แอมเฮือนาทุกคนเลยเพราะว่าน้องกสิเก็บบดนีเพี่น้องบัดนดสดีอ้าวนั่งเล่นอยู่เพิ่นก่อนน้องไป เร็วๆเขินขั้วหนิเนาะวานนี้โอ้เจ๊กุเจ๊กตาวมาเก้าทุกคนได้เขินขั้วไหมแล้วทุกคนเลยโหงามแล้วบนขักนบนเนี่ยมาหมืดขึ้นอยู่ในนี้นี่ก็เป็นตะยานบนเรานั่งเลยมาโมนี้งามเลยเจ้าเนาะงามย้อนจะกินปลาปลายย่างจะกินน่ะคืองามแท่เนาะเอาแบ่งไอ้บ่อายอ้จะกินคือกันแต่ไอาชงอ่นแต่เราเอโลบดีคาราวาลแม่นโหก้อนรถบวันแล่าจะได้ปลายย่างจะไปสอนโมนี้นะอันน่ะถามรทำต้องผูว่ก็อเลยได้ป้ายย่างนะดีชุดได้ป้านิน ได้ปลาเนน้ได้ปยังปลาน้อยปลาซิวปลาคอมีบ่บ่ปลาหมี่ชนได้บ่ตายไป่ชนได้บ่กระเจี๊ยบไปน้ำปลได้ไม่น้องซอนอยู่สิไดยสีแล้วน้องโอ้น้ำใหญ่คือซอนได้เนาะบ้ายันติจับบ่ป้ายันโอ้ยันติจัะคอกับเนาะหุ้ยพี่น้องไอ้นี่แหละพี่น้องอีีให้บ่ตานมเย็นมายามกับทีมงานสองคนคือเก่าพี่น้องอันนี้จะเป็นเฮือนสานน้องทุกคนเนย บสาไผ่นี่เขาจะมักเฮ็ดอยู่หฮนเนาะแโอ้เอาไม้กลมนะเฮ็ดอะไรเฮ็ดอยู่กลางนะแสดงว่าสาไผ่เจ้ามาเมื่อนี้มาเลยเนาะมาป่าเคลนขัวไมมพี่น้องเอ้นี่เพิ่งกระเฮ็ดใหม่ๆนี่เลยช่างอาชีพไ่ใช่ผ้าเรียบร้อยเนาะแม่สาวโทน้องฮู้บอกว่าไอมาหาน้องเมื่อนี้บูฮู้เลยบ่ฮะบูฮู้เลยบูฮู้เลยต้องได้หูก่อนนะเอาน้องขึ้นวันรถไผมาหาเจ้าเนาะฮะจะขึ้นวันรถรถผู้บ่าวมาหาบ่ บเคยมาเคยคเขียนวเขาคนเตยบ้านนาลาเข้าเมืองโอ้แสดงว่าคนเตยบ้านนาลาบ้านเอิงข้างเมืองก็คือเส้นทางนี้เข้าไปอ๋อบัจจักุบาวบุนตามาเนาะโอ้ยไอ้มาเมื่อนี้ไปทางหลัดอนน้องเลยอยากอยากเอามายามายามน้องกับบุญเป็นไงไปทางหลัดอ่ามู่บ้านทางไรน้ำจ้างขาที่เือบังหนึ่งเซนกีบอีกหามรถอีกข้ามห้วยอีกโอ้ยเกือบตายลบเอ็มตาใจใจกินลอยได้ เพื่ออยากมายามเจ้าอ่เมื่อนี้น้องฮูบอกว่าเฮาสองคนมาหาน้องมีสะพายย่างน้องอารมณ์ดีตลอดเจ้าเรายิ้มคันได้ถามเลยยิ้มแล้วนะอันยังให้เรายิ้มเลยถือว่าต้องถามตลอดเลยพี่น้องอยเป็นจะได้แล้วเราบอกเสียเงี้ยให้ยังวอลแล้วเป็นยังคือบริอ่องน้องผู้เดียวเฮาสองผู้เดียวเจ้าผู้นี้ไอชกคนจะไปช่วยให้ไปบอกเจ้าเชี่ยวบอกบ่าวมาซ่วย เอาเลยเอาไปซอยเอาปะไปแบนเอาแต่ซอยจะซื่อๆเลยหักเลยได้ทำ <c oughs> ได้เนาะทำเป็คนมากเนาะอันสาวอ่ะสาวเยี่ลืมเลยช <c oughs> าวโถชาโถโอ้ยพี่น้องเย <c oughs> งานหอกไร <c oughs> มาห่าตลอดลืมอีกแล้วทุกคนเลยอ่ามื่อนี้ยไอทาความจริงเด้อมื่อนี้ยไอทาตรงๆเลยอย่าปิดบังอ้ไรเด้อตอนนี้น้องยังสวดอะลลีปะ ถามความจริงคันธาเจ้ามีแฟนหรือบ่ามีแฟนถ้าเจ้าบ่มีแฟนกับบ่มีแฟนเด้อตอนนี้ไอ้ถามความจริงเจ้ามีแฟนหรือบ่เอาเพราะว่าละล,ะละออายเื่อไอมายิ้มยามนอ้องไอไม่เคยถามเลยเแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตไอ้ถามมีแฟนหรือบ่าน้องเป็นยังไงสาวโทรไอมาเมื่อนี้เป็นยังไงดีใจแหงบ่ได้เคลื่อนครัวแล้วดีใจดีใจเนาะเอาได้ซ่ำนี้ก็ดีใจแหงเนาะเพราะว่าเพื่อนคงเฮาสุดก้อนก้อนกับซิโย่ผู้ใดน้องเนาะเวลาคนตอบเป็น้องเไง อาเมื่อนี้ไอมาเยี่ยมมายามน้องกะบบบินยังลายนี่น้องเด้อเพราะว่าเมื่อนี้ายกะมาสะพานบุญจากปุญญาชดีจากประเทศไทยแต่เมื่อนี้ไอถามคงจริงน้องว่ฐานะน้องตรงนี้ยังสดคือเก่าว่น้องสดจากเปอร์เซ็นไอมาเมื่อนี้ร0อยรอนอ๋ออทุกคนสมมติว่าคันผูบ้าวอายากคุยก็คุยได้เนาะ เพราะว่าจะเป็นนุ่มลาวนุ่มไทยก็คุยได้ไไดอ๋อเรื่องการหมั่งหักกันนี่เขายัง่มู้เนาะอ๋อพี่นอ้องอ่สมมติว่าคันมีคุณอยากคุยน้องตอนนี้น้องกระซิเอาตอนนี้หรือบอหรือว่ายังมาไปอยากเอาผัวตอนนี้นะฮะเอาลุ้นเลกอโอ้คันทึกใจเอาลุนลล้นเละเอาเลยนี่เวลาเอาเลยนี่ต้องไปชู้เพื่อนผู้บ่าวเนาะเพราะว่าผูบ่าวไปอยู่เพื่อนเฮาบดไดเห่เนาะ อยู่ได้แบบคนณพังไทย,ปยไปอยู่น้เราเสิงว่าได้แมนโเพราะว่าตอนนี้บว่าจะเป็นนุ่มลาหนุ่มไทยทามีคนมักกะ,กะมักเนาะ <c oughs> ยังเปิดใจอยู่เนาะโสดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหะพี่น้องเลยมาเยี่ยมมาย,ยามมาืัอนี้เพลินกับ,บสบายเนี่ยไปเยี่ยมไปยามตอนนั้นน้องกับเจ็บตาพี่เจได้น้องเศร้าเลยว่าเศร้ <c oughs> าเลยอ๋อหมอเป่าจักเทื่อหาเทื่อ เมื่อนี้ไอ้ข้าวเป่าได้บอสีเถื่อโอ้ยนานเท่าก็ได้โอ้ยยอ,อกกันเด็กทุกคนเลยเพราะว่าสงสารน้องทุกคนเลยมาเมื่อนั้นน้องเจ็บตาบวมตาก็เลยอยู่ก็ได้กินข้าวยุ่งเฉดถา้าปวาเจ็บตาว่ะแม่บอกกับทาหมอได้นลมาเป่าแล้วแสดงว่าหมอที่เป่ากับสุนยอดเลยเนะาะหลังจากหมอเป่าฮาเถื่อไม่เป่าให้ตื่นม้มอเป่าฮาเถื่อเสร็จเลยสำเร็จเลยบวดเจ็บเลยเนาะ โอ้บวจิบปวดใครเลยเนาะเพราะว่ามีคนเห็ดเนาะเขาอิดส่าเบิรงนี่พ,พี่น้องขนาดมีเตยเฮือนช่างอาชีสมนีเนียใครเข้าก็ยังเอิส่าพี่น้องยังอยากเห็ดน้องพี่น้องเลยเจ็บตา,เข,บตาเขาขาดส่ตาคอยเดือดขึ้น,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 นกกบ่าเมื่อนั้นน้องตกหลอดบ่แม่นน้องเนาะตั้งเจ็บตาเนาะเวลาจะนอนเนี่ยเวลาจะตื่นจเจ็บเลยเป็นจะไปกับบ่าวบ่าวคืนนี่บ่บ่อยู่กับอายอยู่กับอายอายบ้านไหนายอยู่บ้านอ๋อคามอลินคาร์มอลินเจ้า เอ้าอายอายขึ้นมาเล่นได้อายนะหม่คอยนอนน้ำคอยเขากำลังเล่นโอ้แสดงว่าตอนนี้มีสองคนอีกนอนน้ำกันแสดงเหาอผู้คู่เลยอออ่าผู้หนึ่งผู้ลงคุณบ่แม่นบ่ผู้ไปซองกับเจ้าท่านนะบ่แม่ชื่อนายได้ผู้มานอนกับเจ้านางจังโอ้นางจังยังบ่ท่านเอาผัวใส่ว่าสิเอาผัวแล้วนางจังนะบ่บ่มี่ บัมีทุกคนเลยนี่แสดงว่าอายมาเมยังสดคือเก่าเนาะลมวัง่ายนะหัวโชบเธอชาบเธอจังได้คำตอบถามสาวโถมแมนมมอารมณ์ดีชุดนะทุกคนข้ามเมยอใดหัวเมยอนัน่อนอารมณ์ดีเมยอนั่นยิ้มตลอดเลยเ<อ>าสาวโทเลยได้ชัโชเปน็นเมียเนี่ยถือว่าโชคดีที่ชุดและพาอา<ม>ร,รมณ์ดีตลอดบริษัทในเช้าอย่างนะเวลาเวลาเขาอย่างให้ก็คือเรายิ้มตลอดเด้เอากระเซาเลยเด้แมน่นบลอดสาวโทแม่นเนาะ เอากระแมบนี้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดเลยแล้วเอากับโ <c oughs> ม่ก็ตั้งยิ่งก่อนอ๋อขคันจะเอาะพวกก็ต้องไปไมีตลอดเลยบ่โอ้พี่นอ้องเอ้ยแต่ว่านี้ตลอดเราเปลี่ยนแปลงมาได้เปลี่ยนแปลงมาได้ย <c oughs> ัง่ยเขากินเนี่ยอาว่ากินข้าวเลยว <c oughs> <c oughs> ่กินข้าวเลยบ่จะทามค่อย <c oughs> แต่ค่อยยังบ่ทันได้กินค่อยกินเจ้านี่แหละนี่พี่น้อง พราะว่าค่อยกับทามิรีสาวโถ่เจาโทกับตอบพูว่าใน,นึงคอยมั่นใจเจ้าโทษเสีย <laughs> บ่โสดโสดแทถบ่เน้องฮะคันบอมีแฟนลราบอกเลยบ่คอยมีแฟนแท่นนี้แล้วฮะยังบ่มียังบ่มีคือเก<ช>่าโอ้ยังลอยคือเก่าเนาะ,ะมาวันนี้อารมณ์ดีลมดีสงสัยมีผู้บ่าวอะไรบ่ฮะบ่มียังบ่มีมโอโอยังโสดคือเก่า ีอ๋อยังเสกคือเก่าทุกคนเลยเวลาอ่าบุาบานน้องนี่เวลาไปเล่นโทรศัพท์กลา,ากงคืนนี่ไปเล่นอยู่ไสอยู <c oughs> ่แคมเซเซละน้อง <c oughs> อ๋อไม่ได้หยานบา่ไปเล่นกลางคืนบอ้โหไล่หยาดไล่คนโอ้โหพอบ่ายอยู่เฮือน,น้องนี่บ่มีสัญญาณเนาะ <c oughs> มันยากเนาะเวลายอยากเซตห้าผัวบ่าวเนะ <c oughs> าะคานผัวบ่าวเซตห้าเจ้าบ่ตอบแสดงว่าเจ้าบ,บ,บ่ได้ไปออนบ่มีสัญญาณก็คืออยู่เฮือนนี่เนาะ ทุกคนเลยมายี่มมายามเพิินมือนี้พี่น้องน้องอยู่เพลอนอยู่สนแต่มามือนี้เพิ่นกะายังสดคือเก่าทุกคนเลยบอกว่าจะเป็นนุ่มลาวนุ่มไทยกาสมาศลมด้เป็นย่าได้คาดองยังคือเก่าบอยังคือเก่ายังคือเก่าสาเม่แม่ว่าคือเก่าห้าสิบล้านโอ้ตอนนี้ออพอยแม่อยู่เพลินอยู่สนโอ้่วนน้องจะไปใส่เบิร์ดไปเล่นเบิร์ดน้องพี่น้องเอ้ มายมายามน้องมื่อนี้กะบริสเซตห้าบรินัดกันพี่น้องเพราะว่าหมู่บ้านน้องบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ไอมาเมื่อนี้ก็ไปทางหลัดไปใคนบริได้มากกับยานน้องบริเชื่ใจไอยานเอฟซีบริเชื่ใจไอก็เลยไปทางหลัดอีกจางทาขี่เฮือบักหนึ่งแสนกีบกลับไปกลับมาใส่ใส่คาโนมันกระตุกแสนปลายนี่แหละน้อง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 มาขึ้นเลยนาองวายมาหาเมื่อนี้เนาะบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ แต่วาสนาบูรลีทุกคนมาเมื่อนี้น้องกะเบังเอิญได้พอน้องฮากามาเตะซ้อนป่าบ่ซ้อนป่าชซ้อนกุ้งมาเตะ่ก็เลยไปซ้อนป่าบ่มี้นะกินอ๋อครั้นเวลาฝนตกนี่คือสีเปียกเลยบ่เนาะเพื่อนนงเปื้อนขวน้องบ่เปียกเลยเนาะเพราะว่าไม่เฮียไม่แอ้มมันยังมาทำในเร็วทุกคนเลยเพราะว่าหมู่บ้านข้าเจ้ากะมันบุบมีใหม่บ่มันยากบ่เวลาไปตัดบ่ไปตัดยูพูไม่โอ้ยน้อง มาเมื่อนี้อยู่เฮือนอยู่ศาลทุกคนอายมาเมื่อนี้อายกะมายิมมายามไปสะพานบุญผู้ใหญ่งจะดีจากประเทศไทยอ่ามีอ่มีผู้ใหญาา่งจะดีคนหนึ่งวอาวา่าบ่มตาเอ้ยคอยเห็นสาวโทอาบน้ำบอมีแผลเด้อค <c oughs> อยกะเลยสงสารสาวโทให้เจ้าไปสะพานบุญนี่เด้อน้องน้องบัมีแผลบอเวลาอาบน้ำบอกเอาอยัางเสร็จจ้ะจะเอายังเสร็จเลยไม่ได้เช็ดเลยได้เช็ดเลยเอาสิ้นเอาสิ้นเสร็จหรืเล่า อ,อยากได้บอ่อแฟบ่คันทามีเงินอยากได้อยากได้หรือว่าอยาก, <laughs> กได้พ่อโฮมอยากได้แฟดอันหนำเนาะเพราะว่าห้าบูม่มีแฟทุกคนเลยมาเยี่ยมมายามน้องวัอนี้โตก็เริ่มมีเอฟซีบาปุตานกแ, <laughs> แม่แ <laughs> ม่ <laughs> มาซื้อแฝดพื้นเรงแม่เออตานี่พี่น้องมื่อนี้กับเอาเดินทางมาซองคนพี่น้องกับแก้วเคยโต๊ะ แล้วก็าบาวลตาพี่น้องเขาเดินทางล่ะพี่ทุกคนเลยมาเยี่ยมายมายี่ยมล้วก็ามาสะพานบุญนะพุญาย์เจดีจากประเทศไทยพี่น้องอันนี้จะเป็นเงินพุญาย์เจดีสงสารเจ้าดเดี่ยน้องเด้อเพราะว่ะาเห็นคลิปบอลตากับคลิปอบอลเกเคยตัวเจา้าเวลาเจ้าอาบน้ำเนี่เจ้าหามน้ำเนี่บผมีมีมย่างแพ้เนาะแพ้เสร็จัวพี่น้ององงันนี้จะเป็นเงินพุญาย์เจดีผักมาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเส้นกีบด้วน้องเด้อนี่พี่น้องเพราะว่ามื่อนี้กับอมตากัมาสะพานบุญในเด้อพี่น้องมามอบอ่าในมือน้องๆแล้วเป็นยังไงน้องดิดีใจแห่งบ่ดีใจนับบมงคลครบบ่ฮะน่ะครบนับก่อนนับบมง่อนนับเป็นต้องนับบ่นะต้องนับได้ต้องนับให้เอี่เบิ้งได้เบิ้งนับบเป็นบ่ขาจะนับบเป็นขอเสีเอาคืนในสิไปเอ้าอ่าจัก่าเสนเลนี่น่ะเก่าเส้น ใบยังมีใบใบยังนี่นะใบฮาซิมีจักใบมีจักใบอ๋อขันขันจาว่าครบเตมีจักใบนาอมีแปดมีแปดใบแม่บ่อมีเปดน่ะมันที่จไปใช้มืดอะมีแปดใบก็คือชี้แสนเกดี่ไงไอซีทานน้องเก้บวกเก้าเท่าไร บแปดแปดหนึ่งทึกแล้วแปดทางทานถึกแล้วแต่ยังมีทางหน้าอีกมันมีเด้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เก่าใบตัวนี้เก่าใบมันมีมันมีเก่าแสนเด้บวกมาเท่าใดรน้อฮะบวชูบ่เนาะบวชูเนาะอ่ะก็คือใบใบห้าสิบชองใบอ่าเก่าแสนก็คือสิบแปดใบช่องเก่าสิบแปดเด้อจืจอเลยบ่จืจอเลยเนาะ มีแต่ก็มีเป็ดใบพี่เลี้ยวกันหนาหนมากพี่ได้กขอขอไอพ่อช่วยใจดีเนี่ยขอขอบใจหลายๆเด้อขอขอบใจหลายๆเด้อคุณญ่ยคุณยัยใจดีจากทางไทยจากทางไทยขอขอให้อายุดีมีแห้งขอให้อายุดีมีแห้งขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อตอนนี้น้องกะได้เงินซื้อพาสต้าเมน น้องเสียอนาจเนาะหลังจากเงินที่เจ้าเรือมานี่เจ้าเจ้าซีซียังแน่น้องก็เด็กซื้อเนี่ก็ซื้อข้าวซื้อข้าวเนาะเพราะว่าเงินเกาเซนกีบมันกระซีเรือหลายเนาะเพราะว่าข้าวซ้อมนึ่งเท่ายน้องกัเจ้าขายเซนฮอกเซนกีบเพราะว่าชุงสุดกับแพทย์ที่เจ้าเซียโตกับประมาณงสุดกับเซนปลายเนาะเมื่อนี้ไอ้มาเยี่ยมมาเยี่ยมโอ้ยเดินทางเพราะว่าเห็นเงื่อนน้องกับบุ้มี้ยัง ็เลยจัดให้ตตมคงขอผู้หญ่เจดีจากประเทศไทยามือนี้าขอบคุณอะไรผู้หญ่งเจดีจากประเทศไทยที่เชื่อมันเลยมั่นใจทีมงานทำสองคนเมื่อนี้มาสัพันบุญแทนพี่น้องขออายุดีมีเฮงขอให้รำให้รวยเด้อพี่น้องเอ๋ยบอมตากาดมามอบในมือน้องแล้วพี่น้องน้องเมื่อนี้ดีใจแห่งเลยจนเราบ่งออกทุกคนเลยเพราะว่าน้องกับบภาษสลาบอควากิ้งปันใดพี่น้องคนว่าภาษามมงก้องก็คือจะโดยเม่เดอเป็นพี่น้องเอ๋ยแมนมาเนาะแมนกินขท้ากินน้ำเป็นเนาะแมนนี่พี่น้องเป็นยังไดน้องเมื่อนี้ สืมีเงินซื้อพอพาสตัวเลยเนาะพาเซ็ตตัวเลยพี่น้องเลยก็คือแพ้บ้านเฮาเอินพี่น้องดีใจบอน้องดีใจดีใจจากเปอร์เซ็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นน้องฮู้บอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีจากพังไทยที่ผ่านมาอ่าไอเพื่อนมาจากประเทศใดฮะมาจากทางไทยทางไทยอยู่อยู่จังหวัดใดบุฮูเลยเนาะออเพราะว่าไอเพื่อนที่ฝากเงินน้ำนองนี่ไอเพื่อนเคยเสดหาอยู่บอกับกับน้อง ฉันหาอยู่เนาะอ๋อพี่น้องเอ้รวะว่าเพื่อนกับเป็นห่วงเจ้าลายได้เห็นเจาอาบ่มีไอ้ยางแฟรเสร็จตัวเวลาอาบน้ำเนาะไปเมื่อใดกับเ็นที่น้องนุองซินกับตักน้ำมาเมื่อนี้หลังจากเงินที่เลือซื้อแฟรกับซื้อข้าวเนาะน้องอ๋อพี่น้องเอ้แต่ใดบ้อมตาการดีใจหลายพี่น้องน้องกับมีพญเจดีอ่าผาาเงินมากเมื่อนี้กับไปสะพานบุญกับไปทางหลัดพี่น้องเดินทางมาหลยกิโลทุกคนเลย มาเมื่อนี้น้องเวาวายังโสดคือเก่านังสอโทเนาะยังโสดร้อยเปอร์เซ็นค่าดองหาสิบล้านคือเก่านี่พี่น้องถามีคนอยากคุยก็คุยใดเนาะคุยใดทุกคนเลยแต่เรื่องการมันฮักนี่กับเบิ้งกันก่อนเนาะเบิ้งตัวจริงกันก่อนเนาะบางคนกับผู้บ้าบอทึกใจบางทีก็เจ้าบอทึกใจผู้เบ้าเนาะนี่พี่น้องคัทถามักตอนนี้ถาทึกใจกันแล้วเอากันเลยนี่ตอนนี้อายุสิบแปดปีแล้วเนาะสิบแปดปีทุกคน น้องกะอยากสร้างครอบครัวแน่พี่น้องเลยเพราะว่าน้องกับบุมีภัยหาเงินหาคำอยู่เฮือนอยู่ศาลพี่น้องเมืนน่อนี้ไอมาเยิมนมายาวน้องบุมีมยังลายเดอ้อเพราะว่มามาเมื่อนี้ยังสดเนาะไอเขาขกลับกันเด้อนนองเดอ้อถามีผู้บ่าวพังไทยอยากมาหาก็มาหาได้มาถึงเฮือนถึงศาลเลยแต่เฮือนครัวเฮายังมาทัานได้แล้วแต่เว <laughs> ลาฝนตกนี่มันสิเปียกเลยเนาะ ยังไงก็ยืนร่กันจุ่นี่เนาะขันพุ่นโตก็บยืนร่กันทุกคนเลยมื่อวาน,นี้ไอก้กะอยู่ดีมีแห้งเวลาเด้นน้องเด้อะไอม้มาเยาี่ยมมาเยี่ยมเพราะว่ามาชุดก่อนน้องสบายแน่มาเมื่อนี้น้องกรไข่พี่น้องเลยสาวแล้วเจ็บตาพี่น้องเอา้าจังได้กะพอมตากะสีไปปากกันเลยทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เต็มต,ต้นจบพี่น้องเลยขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่้รวยเมื่อสู่คูสทุกคนมดสิมูสิบอรเด้อพี่น้องเลยคลิปหน้าพบพอ,อกันใหม่พี่น้องเข,ข,ขงากล่าวคำว่า บันทสวนบายบายซีเน่ไปกันด้วยจ้าเออโอเคทุกคนมื่อนี้บอมตากับเแอนกับสาอร์และเพื่อนน้องเลยมื่อนี้มาสะพานบุญอ่าคุณย่าเจดีจากประเทศไทยถ้าบอมตามาสะพานบุญเพื่อนน้องเพราะว่าสงสารสาวทู เวลาอาบน้ำกับโบมีแผ่เซตโตพี่น้องมื่อนี้กับบอมตาก,กะเดินทางมาลายกิโลพี่น้องเส้นทางกับคนลาบากในช่วงนี้กับช่วงหน้าฝนทุกคนเลยบอมตาก,กะสะไปทางหลัดได้พูดหลั่งพี่น้องไปทางเขตอ่าสุรบดชุนเผาตะอุยมูบานตางานังอะไรน้าจางขาเกือบกักประมาณนึงเซนกี่พี่น้องก็ไปกลับมาพี่นอ้อยตอนนี้บอมตาก,กะจะกลับเพื่อนกับซานละช่วงนี้ก,กับช่วงฝนตกบอมตาก,กะยามฝนตกในพี่น้องไใครัอบชมคลิปนี้เลยก็ขอให้ยูดีมีเฮงในพี่น้อยคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อองขาาวคคสสััดีรบบบผม๊ยย